ขั้นตอนการตรวจสอบสถานะการจัดส่ง ก่อนอื่นให้ลูกค้าทำการล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะแสดงส่วนของข้อมูลขอราคาและสั่งซื้อบริเวณไฮไลท์ ให้กดปุ่มสถานะของใบสั่งซื้อที่ต้องการเพื่อตรวจสอบสถานะ หรือสามารถกดปุ่ม Track Shipment หรือกดวันจัดส่งที่ต้องการในบริเวณ Shipment หรือกดประวัติการสั่งซื้อ ให้ลูกค้าเลือกใบสั่งซื้อที่ต้องการ และกดปุ่มสถานะการจัดส่ง ซึ่งในหน้านี้ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลสถานะการจัดส่ง โดยเรียงตามสินค้าที่จะถึงเร็วสุด หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมให้กดที่เลขพัสดุ ระบบจะพาไปสู่หน้าแสดงข้อมูลสถานะการจัดส่งสินค้าอย่างละเอียดของเลขพัสดุนั้นๆ รวมถึงวันเวลาที่จะได้รับสินค้าด้วย หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูคู่มือการใช้งานได้ที่เว็บไซต์ MISUMI